เล็ดเป็นอย่างน้องจังมากผู้เท่ามากผู้เท่าผู้เท่าเขาแพ้เขาพื้เท่าเขาแพ้เขา <laughs> นนเออ้จักปีน้องมกอักค่ะอายุประมาณจักปีห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเนาะผมเพิ่นนี่น้องจะเอาจักแสนเราคำจริงเราคำจริงอยากได้เอาอยากได้เอาปีหน้ามาเอาจักแสนเออเอาจะได้ไล่เด็กอย่างนั้ จากได้พอจากได้หลายแล้วถามผู้ให้นี่มีไหมจะมีพอให้ไหมนี <c> ่ <oughs> สบายดีนี่เราสะไปเป็นงวัวสิสิบห้าไปบังมัว มนแม่หวังงัวมีเจ็ดโตเจ็ดหรือแปดโตเลี้ยงไว้เห็ดหยังเลี้ยงไว้แล้เขาไปพวยเขาไปพวยเลี้ยงไว้แต่งดองเลี้ยงไว้เห็ดดองบ่ ข่อยย่างเดส่วนน้องไก่ป่บนเลี้ยงงัวน้องไก่ปะบนขวัญบนเลยพ่อแม่เลี้ยงมาเดดละงัว เรียนจักปีละ4-5ปีแล้ว4-5ปีเคยเมื่อดูบ่อันบ้านนะน้องลิบ้านอันบ้านแม่นี่คือบ้านโคกนี่ไปดูอยู่บ่แม่ไปดูบ่เคย่แม่ไปดูอยู่แต่ว่าน้องบ่เคยไปจักเทื่อทไปเกี่ยวข้าวฮะโอ้บ้านไอ้น้องยังบ่ไป เบิดบ้านนี่เลาะเบิดละาบ่บ้านน้องนี่ไปทั่วแล้ว<อ>บ่บ่ไปอีกไปไปแต่สวนเนาะ <c oughs> พ่นยานเท่าท่ายพ่นยางลิบๆๆบรีบไป, <c oughs> ไ,ปไปสวนไปบ่นอนเพิ่นเลี้ยงงัวไปเบิ่งงัวน้องลิกพี่น้อง โอ้ก้นมันเลยเนาะทางนี้นะเนาะเล้เข้าเบิ้งกันเด้อถ่ายกันนะึงเบิ้งสวนมันก่อนเบิ้งสวนมันก่อนโอ้หัวกะใหญ่จักุดเอาเลยบ่เออปลูกได้จักเดือนจักปีแล้วนะี่ปีแล้วเป็นปีแลนะ้วเนาะ มันดินมันแจ็บลงเนาะเลยเห็ดในหัวมันโมยังโมยังขั้นว่าซ้ำนี้นี่เพื่อนซื้อแพงบ่โลเท่าพันสี่โอ้โลพันสี่พันสามพันสี่หนึ่งเขาแต่ว่ามันดิบติมันดิบอ้าวเอาอะไรมันหมานเด้อนี่หลายน้องน้องลิกก็ได้ พ่นโอ้น้องลิกมากพูดเท่านอนลิกเนาะจักปีน้องมาก่ะอายุประมาณจากปีห้าสิบหกสิบเจสิบนาะเอเจ็ดสิบรถหรือว่าแปดสิบอประมาณสี่สบสสิบโอ้ลดลดทันบ่ได้บ่สามสิบได้บ่สาเจ็ดได้บ่ โอ้ได้อยู่เท่าแล้วสานันได้โอ้มันบวเท่าน้องสานัญน่ะโอ้อันความหมายของเท่าเพื่อนี่ประมาณสามสิบกัวหาสี่สิบเอแต่สานันเราให้เขามีเงินหลายก้อนบ่โอ้โมหลายก็ได้คะแนนหักจริงโดยโอ้ขั้นสมุดอันน้องได้ น้องได้อะคนที่คนที่หักน้องน้องคิดว่าน้องยังให้เขาเอาใจอย่างบอพ้เฮ็ดยังให้แต่ละมือ้อหนึ่งข้าวตามข้าว<อ> <laughs> น้องสมมุติเอาไอ้าถามนีถนาตรงๆถ้ามีคนหูใจมามากน้องอหรีบสิน้องสิเฮ็ดยังให้เขากิน,น,นเฮ็ดยัง

โอ้โหโอ้ไปบุทธาเลยเนาะกันตกนี่มันกิดบุ้มีไผ่ซอยไผ่แล้วนั่ว้าว้าไปพี่น้องมาหนีิบุธรรมดาที่เอ้าคือบบเฮตหน้าสละคือบบเฮตจ้ะมันโบมันบบเป็นเข้ามันบบมีน้ำมาเลยว่ามันบ่งามเลยมันบม่มีน้ำเลยแต่มันได้แต่มาไก่น้ำเซอยู่ได้สัก มีตวมันงามาเาดิดินมันบ่มมีฝุ่นเนาะหรือว่าต้องซื้องัวซื้อควายมาเลี้ยงร้อยตัวเนาะปล่อยปล่อยเฉยๆเอาเมื่อนั้นคือเห็นเต็มอยู่เนาะบัดนี้เขาไปทั้งใดแล้วพี่น้องเลยว่าสิมาเบิ่งงวน้องลิคักๆพ่อจะว่าว่างัวเคยตกน้ำเซต่ายวะเพื่อนก็เลยเห็นหัวไว้เนาะ พี่น้องของ,งัวเพล่นแม่นไผ่เคยเห็นได้น้องก็เคยเอาเกลือมาให้มันกินอยู่บอ่อยู่นี่เ,เคยอยู่นี่พี่น้องคือว่าวเลี้ยงแบรน้ำตีเบรคเข้าปอนไปทางแดดแล้วตุงงวนี่เนีย่ฟังเสียงดูว้าตุงงวลอยน้ำสะบอ่อมันลอยตีโอ้บรรยากาศดีขนาดพี่น้องเลย หน้าป้อคณะสมนี Ở, ừ, b b ừng, b é, b ả, ้นี่ขั้นมัินปิดนี่เนาะปกธรรมดาเด้อนี่โอ้โหด้อเด้เด้เห็นเลยดิอแม่นบุกแม่นบฮัวทำดิแแบะสิบุกเออแแบะเนาะเกิยอะไรตัวงัวเข่าบุกใหญ่นึงไปเบิ่งดูไปไปเบิ่งไปเบิ่งงัวเจ้าก่อนแบะภาษาจะว่าจัางใดล่ะแแบ้คือการงัวเด้อด้ว ด,ออด้วะเนี่สิขั้นวันเอาตัวนี้นหะไอ้เบ้าฮะขั้นขั้นว่าอันเอาน้ำจากข้งขางคือว่าโอ้คนคุดโอ้กได้อือมีป่าน้ำได้เออได้สนามมันก็นมีอยู่บ่แม,ม่นพ่อจะปล่อยออกตี้ฮะเห็นบ่ฮะเราคุดเป็นคลองออก็หูบอกขุมยังขุมยังนี่เรางงบ่ฮะ คุมมักระเบิดบแต่สมัยสมัยสงครามพี่น้องสมัยสงครามปดปล่อยเวียดนามไต้เวียดนามเหนือมาปดป่อยเวียดนามไต้เพื่อนเขเลยทิ่มระเบิดใช่คุณดีเป็นบ่อนเลี้ยงปลาไปไปเบิ่งดูให้เพย่าตัวน่ะตู้นาสาว ออซส์จะให้เจ้าบอลไปทางค่ะข้ามผู้ตัวนี้อีกอว่าเปแห่งไก่เนอะแห่ง <พอ S 2> <Hey. S 1> เอ่อน้องกระถางผู้เดียวน้องก็มีให้เป็นของตัวเองอีกทางกับแม่เอเอเด้เห็นแล้วตัวแบ้เดี๋ยซีขาวๆนอน,นอยู่นี่ตัวแ,วแม้เพื่อไงแม่นปะ ตลกพี่น้องตลกพี่มือนี้มาเบิ่งสวนน้องลิกเลยมือนี้ได้เดี๋ยวสิถามเพิ่อ,อมสเปกของเพิ่นกับผู้เท่าผู้เท่าคันมีผู้บ้าซ้ำซ้ำไอซายมามา,มามักนี่กับเอาบ่า uh huh. ยังเอาแสดงว่าพร้อมทุกอย่างนะนี่เอาเอา,เอาหดัดโอ้ย สลายผู้เบาไทยหรือผู้เบาลาวโทรมาจีบผู้เบ่าลาวผู้เบาลาวเพื่อนได้เติมบัตรให้บ่เติมเติมอยู่เนาะกันซันละไอ้บอให้ก็ได้นี่มาหมือนเนาะมีผู้เติมให้เลยเนาะเอาอย่างว่าน้ำอายนี่เอาเอาโอ้พี่พี่ผีพี่น้องผีงัวน้องเล็กนี่าได้มานับอยู่บ่นับบุ้งเนื้อเอานับเป็นภาษาเจ้าเลยนับบุ้งเนื้อ นหนึ่งว่าจากไหนหมดแล้วนับเป็นภาษาเราซึ่งนะมวยเออมวยเขาได <10 S 1> สิบโตัแมนสบอเดินนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ้ยนับขักแน่สิบฮานับขักแน่เอเออสิบเอ็ดว่าจากไหนภาษาเจ้า จิลมวยจิลมวยจิลมวยโตเออวง่ไปไม่พ hmm? ี่น้องงัวน้องลิงเบิ้งตัวแม่ลายอยู่ไดนเนาะโตแม่ลายได้โอ้เลี้ยงงัวแพร่หลีงามขนาดนี่นี่เห็นบอกเนาะมีแต่โตงามๆเลยนี่โดยเฉพาะนี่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 มอหมอด่างนี่โอ้งามอีหลีคักขักขัก ตัวด่างนี่พี่น้องโอ้ยเพิ่นเลียนแถวเซไลายเอาไหมเอาเอาจ้าหูกไหมเอาจ้าหูกไหมมือหน้าอะไรเฮ็นอันนี้สาซิบอกให้เด้อยามน้องบ่มีของกินฮะนะแล้วน้องมาตัดเอาหางมันตะก้อนะจ <c oughs> <c oughs> ตัดเอาหูมันกระปาดเอาชิ้นขามันตายแล้ว <c oughs> <c oughs> เออกับอยอกเด้อพี่น้องเด้อแพงบ่งวัวนี่น้องหักมันบ่แพงมันบ่ดยอยากได้จักโต,โตอยากได้ห้องร้อยโตอยากได้ห้อร้อยโตพุ่นเนาะโอ้งัวมันก็เป็นอ่าสัตว์ที่ว่าคันชิว่า้นึงก็มีมีค่าอะไรพี่น้องที่ว่าสามารถเป็นอ่อทืนฮอนหรือว่าเป็นเงินให้กับครอบครัวได้เลยแหละเนาะงามที่เพื่อนจําเป็นส่วนใหญ่เพื่อนก็นจะขาย สัตว์เลี้ยงของเพื่อนประมาณนี่แหละแต่ก่อน,อนซื้อโฮงสีซื้ออย่างนี้ขายงัวนี่มดละขายตัวงวัวเนาะขายตัวงวัว,งวไปซื้อหัซื้อนี่ืมนี้บอกเตียงมายามน้องเมนี่กะอยากให้น้องได้หูจักกับคําว่าสัตว์เลี้ยงหูภาาสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็นอย่างไรรั่ว แสดงมังนมัวไก่เด็ดไหมครับตัวเป็ด,ด,เ,เ,ปดาาเด้เอ้ตัวเป็ดว่าจะกไหนเดี๋ยวสอนภาษาไอ้อ้ก่อนซะตัวไก่ด้วยด้วยไอ้บอลชื่อบนนี้ด้วยตัวเป็ดเตียเตียตัวหมานี่ฮู้แล้วอะจ้อเนาะตัวหมูและอลิกนี่คือน้องอลิกนี่แหละอลิกนี่ตัวหมูอะล,ล,ลิกอะลิกบอกอะลิตัวหมู าซื้ออะไรแต่ก่อนเนาะวะไม่เห็อวะเด,ดียวา่าซื้อหมูซื้อหมูกันง้นตุ้ยหมูจ่อยก็มีเนาะ <c ười> อ่านี่แหละพี่น้องได้มาเยี่ยมยามได้มาเบิง้งได้มาเห็นนี่มาเห็นอ่ามาเห็นทงไฮทงนาในเมื่อก่อนของน้องลิกก็คือแต่ก่อนนี่อ่าเพื่อนปลูกเข้ามันบ่ ลูเข้าแต่ว่ามันบุเป็นบุเป็นย้อนวาน่าจะเกิดจากดินบุเป็นฝุ่นเนาะดินบ่บมีฝุ่นก็เลยเห็นให้เข้ามันบ่งามเพิ่นก็เลยเศร้าไปแต่ว่าใน,นตอนหน้าไปนี่เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายใส่หลายๆลปีนี้มันก็น,น่าจะมีฝุ่นเมียไปหอเอาขี้งัวามาใส่เออเอาขี้งัวเปิดบ้านมาใส่เลยมันบ่มีน้ำนะนาน้ำน้ำซีเลยจ้ะมันบ่ม,นมีน้ำมัน บมีจบข่าวสรุปแล้วบมมีน้ำมันได้น้ำขึ้นมาจบข่าวผมียังไงอาท้ายหูมาท้ายหูแน่น้องเอ่ยนี่ท้ายหูอยู่ฟาร์มนะผู้ใดอยากเป็นเคยเฮือนนี้กะมาเด้องัวกะลายไก่ก็มีมันบ่หงสีกะไม่มาลดพี่น้องเอ้ยมาลดมาลดเอาเอาจังไดกะ มาปิดเคยเพื่อนได้เพื่อนว่าว่าเสีเอาสมมติมืดมาหือนีมอนมอนมอน่มีคนสิมาขอเอาปะเขาบุลุ่มเลยนะเขาเดี๋ยวนี้เขามากเจ้าไปโทษเอา้าขั้นสิเอานีา่ต้องล่มจักต้องลม่มอ่าจักเดือนจังเอาสี่เดือนโดเดือนโดนโทษสามชั่วโมงก็ได้เนาะ บ่ฮู้กันซ่ําเนาะ3ชั่วโมงกันลมอยู่บ่เฒ่าอ่ไอ้ถามนะลมอยู่บ่สิสิเอาผัวบ่บ่ลมบ่าวเมื่อยนําพี่น้องเอ้ยเดียวบ่เตนคาขอญาติถ่ายรูปก่อนพี่น้องถ่ายรูปกับน้องสาวก่อนจักเล็กจักน้อยเนาะ ก็คิดคิด,ดาาว่าเกือบชิบุไดเจอน้องซ้ำเพราะว่าโทรหาเพื่อนบอแมนธรรมดายากแยก่สุเป,ปรอร์ยแย่เนาะเพิ่งชี้ถามเพื่อนนี่เป็นอย่างโทรบังเพื่อแจังบไุไดล่ะฮะอเปิดน,นี้จบะบุเปิดเน็ตเป็นอย่างจังบปุปเปอร์เปิดดิลินโทรศัพท์โอ้โหนี่แหละเอฟซีเคยถามว่าเป็นอยังบอเตียนทำเวลาที่ติดต่อหาน้องลิกหนึ่งคือบุอานอืมแม่นอ่ะ บตอบอันกับโบตอบอันนี้ให้ถามอีห hmm. ล <c oughs> ีน้องอันภาษาลาวหน่อยได้บอได้หนึ่งยนึ่งนี่เลี้ยวหน้ามาเลี้ยวได้หนึ่งโอ้อ่ะดีดีดีแต่ว่าแต่ว่าเวลาน้องตอบดีน้องน้องให้จังไรเวลาน้องตอบน้องเว้าวอะวะหรือว่าน้องพิมตอบค่ะตอบคอมเมนต์ตอบอย่างตอบแซ่ด ากับพิมบางทีกเสเจียเสียง่ายกว่ามันบ่อ๋อสหลายเช็ดเสตเสียงเป็นภาษาล่าหรือเล่าเทิงภาษาเล่าทำเขาว่าจะไม่เป็นแล้วว่าหมนี่าอบกันลไมีเออบ่มีแต่น้องเซตหลายคนเซตจะคนค่ะวิชาผ้าไอ้สมีนะบดูช่วงนี้หากระช่วงนี้ แต่ก้อนหลายพี่น้องอันนี้ดอกอันนี้เพื่อนเอิญว่าอย่างบ้านเจ้านี่เยอรมันเยอรมันดอกเยอรมันเออเนาะบางเรื่องเกิดชื่อความเพื่อนเนาะแย่เยอรมันพูดไทยดิเยอรมันคือกันโอ้โหแม่นี่แย่สเปนมาเนี่ยเยอรมันอ่ะพี่น้องกะวันนี้ก็ได้มีโอกาสมา นหนาหรือว่าส่วนงัวของน้องอาฤทธ์ก็ดีใจาาดีใจบ่อยมากนี่ดีใจที่จะได้เงินเติมบา้าดไอถามอันนี้ก็เพื่อนๆข้านี้กันทีนน่ถามอันนี้ถามนี่ถามนี่มาพี่มาพี่ก่อนโอ้ยเมื่อยย่างเลยใครเนี่ยแต่เดดบบแหงถือหน่อยเดี๋ยวอันนี้คือขอกง,งัวเพื่อนขอกง,งัวน้องฤทธิ์นี่เฮ้ยมายืนนี่กัน ยืนนี่ก่อนซะพี่บวนให้อยู่ผมเพิ่นนี่น้องจะเอาจากักแสนเราเข้าจริงเราเข้าจริงอยากได้เอาอยากได้เอาปีหน้ามาเอาจากักแสนเซ็อเอาจะได้ลายเด็อยากได้อยากได้พออยากได้ลายแล้วถามผู้ให้นี่มีไหม จะมีพอให้ไหมการสมุดไอ้ให้เจ้า 10, สิบพันจะเอาเอะสิบพันกีบเอาสาพันเก้าพัก็เอาถ้าเงิน5้าเซนกีบกับ1 0 0่บาทจะเอาตัวใดเอา1,000บาทโอ้พิกคดีพิก <c ười> เป็นอย่างจะเอาหนึ่บาทหนึ่บาทเป็นอย่างถ้าเอาท้าหน,นี่น,นี้เด้กถ้าหนี่นี้ถ้าเจ็ดเซนกีบกับ1นึ่บาทจะเอาตัวใดเอา 7, เจ็ดเซนกีบแสดงว่าหูค่าของเล่นเลเนาะเขาเปียนอะไรหูกว่พันหนึ่ง ป้าคือได้แพงแทนสิก็ได้แพงแทะเปลี่ยนยูฮันไถยูฮันเปี่ยนยันเปียนก็ได้ป้าลูกเสรเปยนเ่ยนยันไอ้เนยแต่เส้นขนเอเอาๆๆอว่าน้องลิกะมูค่าของเงินร้ายเติบแล้วพี่น้องกะ่ะดีดีใจอถ้าน้องอยาก ได้เงินเนาะน้องก็ต้องอทำคลิปลง่อง youtube ตัวเองนำ้ำเดอ้อเพราะว่าเมื่อไอซี่เป็นคนดูแลให้ถ้าว่าได้เงินมาน้องก็จะได้จะได้มีเงินเป็นของตัวเองถ้าน้องเฮ็ดได้ก็ได้ถ้าน้องเฮ็ดบ่ได,ได,ด้มันกันบบได้อันนี้ขึ้นกับตัวของน้องเองเนาะโดยไอ้ายซอยไอ้เตียงซอยซอยให้น้องยังให้น้องได้มี เป็นเงินเดือนแต่ละเดือนนะแต่มามือนี้คือเอาตน้นทุนให้ก่อนเอาตน้นทืนให้น้องก่อนเพื่อให้น้องไว้สู้ในการถ่ายคลิปส่งให้อายอายจะโพสให้โดยไอซา,ายมาเป็นผู้สอยน้องเด้อเฮดเดอเดล่ลเดอ้อต่างใจกันเให้ได้มื้อละให้ได้มื้อละซาวคลิป <laughs> à bố bên nhang á. Ní, tiền thì sẽ hay nón ở lại, ở bờ, ở bớt bờ, cắn ice này nấm bờ. <laughs> cắn. lo thơi này. này đấy. แล้วทรายบาทนี่เท่าใดกได็ได้เลยนะพี่น้องกะเดี๋ยวมือนี้บ่เตียงกะสิเอาเงินให้น้องติดไว้ใส่เพื่อที่จะให้เพื่อนนี่มีกำลังใจในการเดคลิปท,ท,ทั้งๆที่อันน่ะเงินคลิปยังบ่ได้ไดเลยอันนั้นเปินเถอะ ก็ได้ลราเท่าได้เลยอือกระดาษโอ้ให้ลายเทะให้น้องอแหละ <c oughs> ตอนนี้เดี๋ยวไอซ์ไซไอายเอาให้เองตอนนี้เอาไว้ให้น้องไอซ์ไซให้น้องได้ซื้อโบลิสติกบริได้ซื้อละมีเอฟซีฝากให้มันบ่ <c oughs> แบงเอฟซีฝากให้กระซิบได้ซื้ออย่างมีแต่คนฝากให้ซื้อได้ซื้ออย่างน้อง <c oughs> เสื้อเแบบแบบยับแนวเลยนะโอ้่เสื้อ <Leonard> <c oughs> อันนี้บอกเสื้ออันัวได้เอามาให้ฉันั้นน่ะมากี่บอกงามอยู่ใดพี่น้องามอยู่ไดพี่น้องอันนี้คือเมียของบ่อเตี๋ยคำเลือกให้อีกมือบ่อเตี๋ยบอกว่าเลือกให้น้องอลิแต่เอาตัวที่มันคือกับน้องอลิเตเราก็เลยเลือกสีนี้ให้จะบิดีแต่ว่าเสียสี สีอิฐสีแดงมันก็งามมันก็ขาวสีน้ำสีขาวขาวมากเนาะสีดำสีส้มสีฟ้าสีเขียวเขาก็น้อง่งามที่จะไปงามมากเอ้าสำหรับพี่พีนี่เดี๋ยวก็เตรียมตามตับน้องกะลิกะขอเขามเข้าใจเร่อ ใจเห็คดคลีบนอกครับไกเด้อเดี๋ยวสิให้ไอ้ทรายเป็นผู้เป็นผู้มาถ่ายให้น้องน้องต้องให้นกย่างนึงต้องนกเลวจะสบายอยีกก้อนอแล้วจะค่อยเห็ุไปไเดอ้อพัฒนาตัวเองอยเรื่อยๆเรื่อยๆจากนอย,อยจะเข้ากันที่เอาไปถ่ายเอาไปถ่ายเอาไปถ่ายคลิปเจ้าจ้างไปถ่าย เอาก็เอาเงินให้คนงามต้องเขากะจ้างนาะตักใจในหน่อยนึง <c oughs> <Yeah! c oughs> เย้สำหรับอีพีนี้มาเท่าน,นี้บาตึงคำพร้อม,มด้วยน้องอลิซขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าอีพีหน้าจะเป็นอีพีใดเรื่องเล่าใดนั้นติดตามผู้ชมไปพร้อมกันขอขอบใจ <c oughs>